คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับเปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีชวดหรือคนเกิดปีหนูนะครับว่าในเดือนกรกฎาคม 2568 นี้คนเกิดปีชวดจะมีดวงชะตาการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็จองคิวสอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับเอาล่ะครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เราจะมาเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีชวดหรือคนเกิดปีหนูนะครับในเดือนกรกฎาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับเป็นไพ่ที่เป็นพลังงานดีๆพลังงานด้านบวกขึ้นมาพร้อมกันถึง3ใบนะครับไล่กันที่ใบแรกอย่างไพ่3ถ้วยครับตัวแทนของ ความสำเร็จและการมีข่าวดีในเรื่องงานนะครับใครที่ต้องทำงานเป็นทีมทำงานเป็นกลุ่มนะครับหรือว่าต้องทำงานเป็นหมู่คณะทำงานกับคนหมู่มาก จะสำเร็จได้ด้วยดีในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้รวมถึงการมีข่าวดีในเรื่องงานของคนเกิดปีชวดนะครับในเรื่องของการทำงานจะมีข่าวดีในเรื่องงานเกิดขึ้นเป็นช่วงเวลาที่มีทั้งเรื่องดีๆที่เข้ามา ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานที่คุณทำนะครับรวมถึงโอกาสดีๆด้วยเช่นกันครับไพ่เดอะซันนะครับไพ่แห่งการเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆนะครับและเป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่มีเรื่องดีๆนะครับหรือว่ามีจังหวะเหมาะๆนะครับให้คุณได้เริ่มต้นลงมือลองทำอะไรใหม่ๆนะครับหรือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นสำหรับใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเจออุปสรรคเจอปัญหาในเรื่องงานในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นเดือนที่เห็นแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับบางคนมีเกณฑ์ที่จะได้โยกย้ายในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบปรับเปลี่ยน ไปในทิศทางที่ดีหรือว่าเอื้อประโยชน์กับคนเกิดปีชวดนั่นเองนะครับในเรื่องของการทำงานต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ถ้าทำงานกับคนหมู่มากหรือว่าต้องติดต่องานกับผู้คนเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่จะมีคนรู้จักคุณมากขึ้นหรือพูดง่ายๆก็คือมีชื่อเสียงมากขึ้นในวงการที่คุณนั้น ทำอยู่นั่นเองนะครับคนเกิดปีชวดทั้งหลายในเรื่องของการทำงานนั้นเราจะพูดถึงเรื่องของความสำเร็จในเรื่องงานครับงานใดที่เคยเจออุปสรรคเจอปัญหาในเรื่องงานเดือนกรกฎาคมนี้จะผ่านได้ที่คลายอุปสรรคปัญหาเอาชนะปัญหาได้นั่นเองครับในเรื่องของการทำงานนั้นยังมีไพ่ราชาแห่งถ้วยครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงความคิดสร้างสรรค์ของคนเกิดปีชวดครับเป็นช่วงเวลาที่จะมีไอเดียดีๆมีความคิด หรือว่ามีจังหวะเหมาะๆให้ได้เริ่มต้นลองลงมือหรืออยากจะทำอะไรเป็นของตัวเองมีอะไรเป็นของตัวเองนั่นเองนะครับคนเกิดปีชวดทั้งหลายบางคนเป็นลักษณะของการที่อาจจะ ทำควบคู่ไปกับงานประจำที่ทำอยู่บางคนเป็นลักษณะของการที่อาจจะมีทุนรอนได้เริ่มต้นนะครับกับการที่เป็นเจ้านายตัวเองเต็มตัวก็ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้แหละครับคนเกิดปีชวดทั้งหลายในเรื่องของการทำงานต้องบอกว่าถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะครับไพ่เดอะซันจะพูดถึงเจรจาในเรื่องของธุรกิจกับผู้ใดในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้จะสำเร็จได้ด้วยดีครับเป็นช่วงเวลาที่จะเจรจางานเจรจาธุรกิจสำเร็จได้ด้วยดีนะครับธุรกิจที่ทำอยู่มีเกณฑ์จะไปได้ดีไปได้สวยนะครับเป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์ได้แตกลายธุรกิจออกไปนั่นเองครับคนเกิดปีชวดทั้งหลายในเรื่องของการทำงานต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับสำหรับใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการถือว่าในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นเดือนที่ถ้าเริ่มลงมือหรือว่าลงทุนทำอะไรใหม่ๆนะครับก็จะเห็นกำไรหรือว่า เห็นโอกาสเห็นแนวทางที่ดูจะสดใสได้ไม่ยากนักนะครับคนเกิดปีชวดทั้งหลายถ้าเป็นคนค้าขายกันบ้างนะครับการค้าการขายของพ่อค้าแม่ค้านะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ก็ดีหรือคนที่ค้าขายแบบมีหน้าร้านนะครับรวมถึงคนที่เป็นเซลล์ต้องทำยอดทำเป้านะครับไพ่3ถ้วยจะพูดถึงการไปได้ถึงยอดถึงเป้าตามที่ได้ตั้งใจไว้ครับคนเกิดปีชวดทั้งหลายหรือบางคนอาจจะเรียกได้ว่าปิดการขายล็อตใหญ่ได้นะครับก็เป็นได้เช่นกันนะครับถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับสำหรับคนค้าขายก็ไม่น้อยหน้าครับส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างนะครับหรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมานะครับต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ การงานเนี่ยไปได้ดีไปได้สวยแล้วยังมีผู้คนคอยสนับสนุนนะครับหรือว่าคอยช่วยคุณในการแก้ปัญหารับมือกับสถานการณ์ต่างๆด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ผู้คนรอบข้างนะครับก็ทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับใครเคยมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานในเดือนกรกฎาคมนี้ดูจะเป็นอะไรที่ไม่ทำให้คุณหนักใจมากนักนะครับ คนเกิดปีชวดนะครับมีเกณฑ์ได้เติบโตในสายงานในสายอาชีพที่ทำอยู่นะครับเรียกได้ว่ามีเกณฑ์ได้จับงานใหญ่ได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญสำคัญจากหัวหน้างานจากเจ้านายอาจจะไว้วางใจให้คุณนั้นได้ดูโปรเจกต์ใหญ่โครงการใหญ่หรือว่าหน้าที่ที่มันสำคัญสำคัญนั่นเองนะครับสิ่งที่อาจจะต้องระวังบ้างสำหรับใครที่เป็นลูกจ้างเป็นพนักงานบริษัทหรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมานะครับจะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องระวังนะครับปัญหาในเรื่องงานที่มันมาจากคนอื่นไม่ได้มาจากตัวเราเองนะครับเรียกได้ว่าคนอื่นอาจจะเอาปัญหามาให้หรือเขาอาจจะมีความผิดพลาดบางอย่างในเรื่องงานของเขาที่เขาทำแล้วมันส่งผลเป็นลูกโซ่กระทบถึงเราอันนี้ก็ต้องหาวิธีระวังด้วยเช่นกันนะครับคนเกิดปีชวดทั้งหลายส่วนใครที่กำลังหางานกำลังสมัครงานนะครับเดือนกรกฎาคมนี้เป็นเดือนแห่งโอกาสครับไพ่เดอะซันจะพูดถึงความบริบูรณ์ในชีวิตนะครับการไม่ขาดซึ่งสิ่งดีใดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นสมัครงานเราจะพูดถึงการมีเกณฑ์มีโอกาสจะได้งานครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินคนเกิดปีชวดนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีชวดนะครับหรือคนเกิดปีหนูนะครับในเดือนกรกฎาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงการเงินคนเกิดปีชวดต้องบอกว่ามีไพ่ The Alchemist ครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเก่งหาเงินฉลาดหาเงินนะครับหรือเรียกได้ว่าจังหวะชีวิตเกื้อหนุนก็ว่าได้นะครับได้รับโอกาสดีๆในเรื่องเงินมีโอกาสดีๆในเรื่องเงินเข้ามาหรือเป็นช่วงเวลาที่ต้องบอกว่าคุณเองก็มีความพยายามมีความทะเยอทะยานนะครับมี passion ในการหาเงินนั่นเองเป็นช่วงเวลาที่สามารถเปลี่ยนแปลงโอกาสหลายๆโอกาสในเดือนนี้นะครับให้กลายเป็นเงินเป็นทองได้นะครับคนเกิดปีชวดทั้งหลายไพ่ใบนี้ยังจะพูดถึงการมีรายได้เข้ามาหลายทางรวมถึงรายได้จากช่องทางใหม่ๆโอกาสดีๆในเรื่องเงินมีเกณฑ์เกิดขึ้นกับคนเกิดปีชวดทั้งหลายนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึง ใครก็ตามนะครับคนเกิดปีชวดท่านใดก็ตามที่นะครับทำอาชีพที่ต้องใช้ทักษะในเรื่องของการเจรจาต่อรองนะครับหรือว่าใช้คำพูดในการหาเงิน จะหาเงินได้ดีเป็นพิเศษในเดือนกรกฎาคมนี้ครับคนเกิดปีชวดทั้งหลายไพ่สามคทาจะพูดถึงการเงินไหลเข้านะครับและยังเป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์จะมีรายได้ จากช่องทางใหม่ๆที่มาจากผู้คนกลุ่มใหม่ๆนะครับการติดต่อสื่อสารกับผู้คนจะนำพาโอกาสดีๆในเรื่องเงินมาให้นะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงนะครับการเงินที่ดีการเงินที่คล่องตัวแล้วยังเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดปีชวดนั้นมีเกณฑ์ที่หากเอาเงินที่ได้มานะครับไปลงทุนต่อยอดก็จะสามารถที่จะ ทำให้เงินที่ลงทุนไปงอกงามผลิดอกออกผลได้ดีด้วยเช่นกันนะครับสิ่งที่อาจจะต้องระวังนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้คือไพ่อัศวินแห่งถ้วยนะครับจริงๆไพ่ใบนี้จะพูดถึงการใช้ความคิดสร้างสรรค์ที่ดีในการหาเงินหรือว่าเราสามารถจะเปลี่ยนความคิดของเรานะครับเป็นโอกาสในการสร้างรายได้ช่องทางใหม่ๆได้เพียงแต่ว่าไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดปีชวดนั้นในเดือนกรกฎาคมมักจะมีหลายๆสถานการณ์ที่ใช้เงินตามอารมณ์นะครับใช้เงินแบบไม่ได้คิดหน้าคิดหลังหรือวางแผนการใช้เงินให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นระวังในเรื่องของการเงินรั่วไหลเก็บเงินกับตัวไม่อยู่นะครับคนเกิดปีชวดทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างครับว่าดวงโชคลาภคนเกิดปีชวดนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีชวดนะครับหรือคนเกิดปีหนูนะครับในเดือนกรกฎาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงโชคลาภคนเกิดปีชวดต้องบอกว่ามีไพ่ The World ครับไพ่แห่งความบริบูรณ์แห่งชีวิตใบนี้จะเป็นตัวแทนของความโชคดีและเป็นการโชคดีที่ต้องบอกว่าจะเปลี่ยนชีวิตคนเกิดปีชวดเลยก็ว่าได้นะครับเป็นช่วงเวลาที่ถ้าเสี่ยงโชคนะครับก็มีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคลาภได้หรือมีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสดีๆทางการเงินที่เรียกได้ว่าเป็นโอกาสที่อาจจะพลิกชีวิตพลิกฐานะคนเกิดปีชวดเลยก็ว่าได้นะครับโชคลาภของคนเกิดปีชวดนะครับมีความเกี่ยวพันกับ3สิ่งต่อไปนี้ครับ 1. ไพ่ราชินีแห่งจันทร์เป็นตัวแทนของความฝัน ลางสังหรณ์ลางบอกเหตุนะครับถ้าในเดือนกรกฎาคมนี้มีเกิดขึ้นกับคนเกิดปีชวดต้องบอกว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะนำพาความโชคดีมาให้ครับ2คือไพ่ The Lover นะครับซึ่งเป็นตัวแทนของคนรักคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวหรือกัลยาณมิตรของเรานะครับที่จะนำพาความโชคดีมาให้กับคนเกิดปีชวดได้ด้วยเช่นกันและอย่างสุดท้ายคือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายอย่างไพ่ The World นะครับซึ่งจะพูดถึงในเรื่องของสัตว์สี่เท้านะครับจะนำพาความโชคดีมาให้นะครับเคล็ดลับจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงแนะนำให้คนเกิดปีชวดนะครับทำบุญกับสัตว์ที่อาจจะเจ็บป่วยหรือว่าด้อยโอกาสนะครับอาจจะทำบุญด้วยการให้อาหารสัตว์ไถ่ชีวิตสัตว์ก็ได้เช่นกันนะครับคนเกิดปีชวดทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปนะครับโชคลาภเป็นสิ่งที่มีปัจจัยสำคัญในการ เป็นมาของโชคลาภนั่นก็คือบุญกุศลของตัวเราเองแต่ละคนย่อมแตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นอย่าลืมมันคิดดีทำดีพูดดีมีใจอันเป็นกุศลนะครับคนเกิดปีชวดทั้งหลายครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างว่าดวงสุขภาพคนเกิดปีชวดนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพของคนเกิดปีชวดนะครับหรือคนเกิดปีหนูนะครับในเดือนกรกฎาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงสุขภาพคนเกิดปีชวดนะครับใน เรื่องที่น่าดีใจคือไม่มีอะไรให้กังวลใจมากนักนะครับแต่ในเรื่องที่อาจจะต้องระวังคือเรื่องของสุขภาพระยะยาวนะครับหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บที่มันอาจจะเป็นอาการที่ไม่ได้รุนแรงแต่ว่าเป็นอาการที่ต้องใช้เวลาหรือว่าใช้ระยะเวลาอันยาวนานในการที่จะส่งผลร้ายกับตัวเรานะครับ เพราะฉะนั้นคนเกิดปีชวดครับไพ่ราชินีแห่งดาบนะครับจะเตือนให้ระวังในเรื่องของความเครียดครับความเครียดจากเรื่องใดๆก็ตามที่เข้ามากระทบดวงชะตาคนเกิดปีชวดในช่วงนี้ให้ระวังนะครับไพ่สองดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของนอกจากจากความเครียดแล้วยังพูดถึงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอย่างโรคออฟฟิศซินโดรมการที่ต้องนั่งทำงานอยู่ท่าใดนานๆนะครับให้ระวังด้วยเช่นกันนะครับคนเกิดปีชวดทั้งหลายและไพ่ใบสุดท้ายอย่างไพ่ The Empress นะครับไพ่ใบนี้จะเตือนให้ระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวข้องกับอาหารการกินนะครับ ทั้งในเรื่องของความสะอาดก็ดี หรือในเรื่องของไขมันในเส้นเลือดไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอลสูงก็ต้องดูแลด้วยเช่นกันนะครับเอาละครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปนะครับคนเกิดปีชวดทั้งหลายดูแลสุขภาพกายใจให้ดีนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทนะครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่าดวงความรักของคนเกิดปีชวดนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีชวดนะครับในเดือนกรกฎาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงความรักคนเกิดปีชวดต้องบอกว่าดวงความรักดูจะไม่สดใสนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้มีไพ่5คทาครับตัวแทนของความขัดแย้งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรากับคนที่คบหาดูใจอยู่นะครับหรือว่าเรากับครอบครัวหรือคนรักของเรากับครอบครัวของเราหรือแม้กระทั่งตัวเรากับครอบครัวของคนรักก็ได้เช่นกันนะครับในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ถ้าใครกำลังคบหาดูใจกันอยู่นะครับให้ระวังคนที่เรานั้นคบหาดูใจอยู่มีเรื่องปิดบังบางสิ่งบางอย่างนะครับไพ่เดอะมูนจะพูดถึงการที่เขาไม่ได้พูดความจริงกับเราทั้งหมดหรือเปล่าหรือเป็นลักษณะของการมีอุปสรรคปัญหาทางความสัมพันธ์เข้ามาก็ได้เช่นกันนะครับคนเกิดปีชวดทั้งหลายส่วนใครที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วเตือนให้ระวังในเรื่องของการมีปัญหาความสัมพันธ์ครับที่มีบุคคลที่3หรือกลุ่มบุคคลที่3มาเกี่ยวข้องนะครับอย่างเช่นเพื่อนฝูงครอบครัวเป็นตัวแปรหรือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่อาจจะทำให้คุณทั้งคู่ ต้องทะเลาะกันได้นะครับไพ่เดอะมูนจะพูดถึงในเรื่องของการมีเกณฑ์ต้องเสียใจเสียน้ำตาเพราะคนรักเป็นเหตุหรือเรียกได้ว่ามีความผิดหวังนะครับจากคนที่เรานั้น เป็น แฟนด้วยหรือว่าเป็นคนรักด้วยนะครับให้ระวังให้ดีนะครับพยายามจับมือพูดคุยเคลียร์ใจนะครับแล้วก็ เดินไปพร้อมๆกันในการที่จะแก้ไขปัญหาแก้ไขสถานการณ์ต่างๆนะครับ ทุกสถานการณ์ที่เข้ามาหาคนเกิดปีชวดในเดือนนี้จะไม่รุนแรงครับถ้า คุณทั้งคู่มีความรักความเข้าใจให้กันและกันครับไพ่เดทจะพูดถึงหากคุณทั้งคู่ขาดซึ่งความเข้าใจขาดซึ่งการให้อภัยนะครับหรือรักกันไม่มากพอจะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะไปถึงขั้นที่เลิกลากันไปก็เป็นได้นะครับคนเกิดปีชวดทั้งหลายส่วนคนโสดดวงความรักยังไม่ดีนักนะครับคิดจะรักใครชอบใคร ยังไม่สมหวังสมใจครับเอาละครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับก็ต้องบอกว่ามีทั้งเรื่องที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจดีๆนะครับเรื่องใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสตินะครับจะได้ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้จองคิวสอบถามค่าครูนะครับได้ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวะอวยพรคนเกิดปีชวดทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เป็นพลังใจดีๆให้กันนะครับ ขอบคุณครับ